สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Somma Taro นะจ๊ะ วันนี้มาเปิดไพ่ทายดวงให้กับคนที่เกิดวันอังคาร ประจำวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มิถุนายนนะคะ ปักแรกของเดือนมิถุนายน คนที่เกิดวันอังคารดวงจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาเช็คกันเลยนะ ย้ำไว้ก่อนว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้โฟกัส ไม่ได้เจาะจงเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คนที่เกิดวันอังคารสามารถฟังคำแนะนำนะ เป็นกำลังใจ เป็นเหมือนเป็น guideline เป็นแผนที่ชีวิตก็ได้ ถ้าชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับส้มมะเนี่ย ขอเชิญที่ Facebook Fanpage ส้มมะพยากรณ์ค่ะ ราคาเริ่มต้น สาม คำถาม ห้าสิบเก้า บาท ห้า คำถาม เก้าสิบเก้า บาท หรือหลายๆท่านที่อยากจะเปิดดวงแบบบุฟเฟ่ไม่จำกัดคำถามแล้วเปิดพื้นดวงด้วยก็ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทจ้า เดี๋ยวมาดูกันเลยนะว่าคนที่เกิดวันอังคารดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ อ่ะ มาลุ้นกันแม้สู้ๆ เก้าดาบ เจ็ดดาบ ไพ่ดาบเยอะมาก ห้าเหรียญ สามถ้วย สองถ้วย เออ ดาบก็มาถ้วยก็มานะจ๊ะ สี่ดาบ ห้าดาบ ดาบเยอะมาก คนวันอังคาร อย่าไปคิดเยอะ ปวดหัว อุ้ย จะบอกว่า ถึงเวลาเปลี่ยนต้องเปลี่ยน ถึงเวลาไปต้องไป ถึงเวลาจากต้องจาก คนเกิดวันอังคาร keyword สำหรับปักแรกของเดือนมิถุนายนนี้ อย่าจมปลักอยู่กับอดีต เสียแล้วเสียไป หาใหม่ดีกว่า จบแล้วจบไป อันเก่าไม่ดี หาใหม่ เปลี่ยนใหม่ สิ่งที่ดีรอเราอยู่ แต่ถ้าคุณไม่ยอมเคลียร์พลังงานลบๆ หรือไม่ยอมถอยออกมาจากอะไรเดิมๆ หรือถ้าคุณไม่ยอมก้าวขาออกมาจากอะไรเดิมๆ คุณก็ไม่มีวันที่จะเจอความสุขความสำเร็จ หรือคุณไม่มีวันที่จะได้เจออะไรใหม่ๆ keyword ของคนวันอังคารคือ move on ค่ะการจมปลักอยู่กับอดีต ไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ก้าวออกมาจากความผิดหวัง ก้าวออกมาจากความเสียใจ โดนไล่ออกจากงาน ถูกจ้างออกจากงาน ช่างมัน หางานใหม่ ได้งานใหม่ สำเร็จสมหวังดังใจนะ หรืองานที่ทำอยู่มันไม่เจริญก้าวหน้า เงินเดือนน้อย ไม่มีเกณฑ์ปรับขึ้นเลื่อนขึ้นอะไรใดๆเปลี่ยนงาน ย้ายงาน หรืองานที่ทำอยู่อ่ะมันไม่โอเค มันไม่โอเคในที่หมายถึงว่าปริมาณงานเยอะเครียดกดดันเจอคนไม่ดีสังคมไม่ดีองค์กรไม่ดีก็ต้องสวัสดีลาก่อน ย้ายลาออกหรือเปลี่ยนส่วนที่ใครทำธุรกิจส่วนตัวขายอะไรเดิมๆแล้วมันไม่ดีขายไม่ดีขายไม่ได้ก็ลองมองหาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่หาอะไรใหม่ๆมาขายนะจะบอกคนวันอังคารว่าการทำธุรกิจหรือการทำงานถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จอะถึงแม้ว่าวันนี้เราจะล้มเหลวแต่ถ้าเราไม่ล้มเลิกอะคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะได้พบเจออะไรที่ดีนะคนเกิดวันอังคารขอให้ใช้วาจาให้เป็นประโยชน์คือคนที่เกิดวันอังคารดาวอังคารคือเลขสามเลขสามมันหมายถึงว่าทำอะไรมันจำเป็นจะต้องมีอุปสรรคบ้างแต่ด้วยความที่ว่าคนเกิดวันอังคารอ่ะหัวใจนักรบนักรบต้องไม่ย่อท้อนักรบต้องสู้ไม่ถอยขอให้คุณสู้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแปดไม้เท้าคุณจะเจริญรุ่งเรืองคุณจะได้รับโอกาสคุณจะได้สิ่งที่ดีข่าวที่ดีในเรื่องของการของงานส่วนในเรื่องของการเงินช่วงเนี้ย บริหารจัดการการเงินให้ดี อย่าใช้จ่ายอะไรที่มันยังไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินจะช็อตหรือไม่ช็อตชักหน้าไม่ถึงหลังหรือไม่อยู่ที่การวางแผนการใช้จ่ายของคุณพยายามคิดให้รอบคอบจะใช้จะจ่ายอะไรขอให้คิดเยอะๆเงินเอาไปลงทุนทำอะไรแล้วมันไม่ได้ผลไม่ได้ประโยชน์ก็ล้มเลิกซะเปลี่ยนซะอย่าหาเรื่องเสียเงินที่มันไม่จำเป็นส่วนงานเสริมรายได้เสริมอะไรที่คนวันอังคารทำได้ก็หาทำซะเพราะว่ามีเกณฑ์ว่าหัวธุรกิจการค้าอาชีพเสริมรายได้เสริมจะมาช่วยเยียวยาตรงนี้หรือใครที่อยากทำอะไรกับเพื่อนฝูงกับครอบครัวหรือมี buddy มี partner มีหุ้นส่วนก็ลองค่อยๆศึกษาหาข้อมูลนะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดแล้วเริ่มต้นใหม่นะจ๊ะการเงินไม่ต้องเครียดถ้าเดือดร้อนอะไรกู้ใครยืมใครก็ยังได้รับความช่วยเหลือดีแต่ที่สำคัญช่วยตัวเราก่อนบริหารจัดการการเงินวางแผนการเงินให้ดีและอย่าหาเรื่องเสียเงินโดยใช่เหตุการพนันหรือโชคลาภช่วงนี้ไม่แนะนำดวงไม่ดีอย่าเล่นหวยและหวังรวยเด็ดขาดนะจ๊ะส่วนในเรื่องของความรักเลิกกันมาแล้วมันลืมไม่ได้จมปลักรักคุดมัน ถามหาเหตุผลทำไมอะไรยังไงหรือบางคนแฟนเจ้าชู้นอกใจเลิกลากันไป จะบอกว่า พูดไปก็ส่งภัยเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง แล้ว move on ซะ หลายๆคนที่ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองสามคนเป็นรักซ้อนความสัมพันธ์ซ้อนคบซ้อน ตัดสินใจเลิกได้ก็เลิกซะ ตอนนี้คนโสดอยู่คนเดียวไปก่อนก็ดี แต่ถ้าแฟนเก่ามาขอคืนดีแล้วเป็นเหมือนเดิม ทำให้เราไม่สบายใจทุกอกทุกใจเหมือนเดิมอ่ะ ก็ต่างคนต่างไปจากกันด้วยดีดีกว่า ตอนนี้บอกไว้เลยว่าคนที่เกิดวันอังคารน่ะเป็นโสดดีที่สุดสบายใจที่สุด แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วคนรักไม่สนใจ เครียดวิตกกังวล หรือแม้แต่ตัวคุณเองอ่ะมโนไปเยอะ เช่น ทำไมเขาไม่สนใจฉัน เขาไม่โทรมาเลย เขาไม่ได้บอกรักฉันเลย คือเรื่องบางเรื่องน่ะ ถ้ายังไม่รู้ความจริง ก็อย่าเพิ่งคิดไปก่อนล่วงหน้า โดยเฉพาะการคิดร้าย คิดลบ ตราบใดที่ยังไม่ได้จับได้คาหนังคาเขาว่าเขามีแฟน เจ้ามีชู้ หรือเขานอกใจเรา ก็อย่าเพิ่งไปปรุงแต่งจิตอะไรขนาดนั้นนะ ส่วนใครที่ยังรักกันดีอยู่ ก็ขอให้ประคับประคองกันไว้ มีอะไรก็ค่อยๆพูด ข้อเสียของคนที่เกิดวันอังคารก็คือเป็นคนพูดไม่คิด แล้วเป็นคนที่ กำปั้นทุบดิน พูดอะไรตรงๆทะลุกลางป้อง อันนี้คือข้อเสีย คนวันอังคารต้องรู้จักสตรอเบอรี่บ้าง ต้องรู้จักเสแสร้งบ้าง แล้วคุณจะอยู่ได้ ที่สำคัญที่สุด ย้ำอีกครั้ง ต้องโลกสวย ต้อง move on นะ อย่าไปจมปลักอยู่กับอดีต แล้วอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้น ก็อย่าเพิ่งไปคิดถึงอะไรในแง่ลบไปก่อนล่วงหน้า ส่วนในเรื่องสุขภาพหลายท่านมีเกณฑ์จะได้รักษาหาหมอหรือถึงขั้นมีเกณฑ์ได้ผ่าตัด ระมัดระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดในสมองความดันโลหิตหรือไมเกรน ช่วงเนี้ยกินให้อิ่ม นอนให้หลับ พักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าคนเกิดวันอังคารจะแก้เคล็ดเสริมดวงแนะนำให้นั่งสมาธิ แนะนำให้นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ และถ้ามีโอกาสทำบุญบริจาคทานกับคนเร่ร่อนกับคนขอทาน บริจาคทาน ห้าบาท สิบ บาท จะช่วยเรื่องของการเงิน ส่วนการเสริมฮวงจุ้ยที่บ้านพยายามเปิดม่าน เปิดหน้าต่าง เปิดประตู ให้แสงสว่างเข้าถึงหรือเปิดแสงไฟให้สว่างตลอดเวลาเป็นการแก้เคล็ด ปักนี้ขอให้คิดบวกปักนี้ขอให้ยิ้มสู้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้คิดบวก วันพรุ่งนี้มันย่อมดีกว่านะ ขอเป็นกำลังใจให้กับคนวันอังคาร ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็เชิญที่ Facebook Somma Taro นะคะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วย ส้มมะเป็นกำลังใจให้ Don't give up อย่ายอมแพ้ คิดบวก พรุ่งนี้ต้องดีกว่า สวัสดีค่ะ